ไม่ตอนแรกตีฟันเดอร์เบกจานเชื่อป่ะขึ้นบวก4แตกไป5รอบอ่ะคือถ้าผมเอาเงินที่ตีแตกนะไปซื้อได้บวก5แล้วอะฟันเดอร์เบก UP อ่ะ
แล้วทำไมไม่ทำอ่ะ
ไม่ก็ไม่คิดว่ามันจะตียากขนาดนี้ไง ยากเกินนักเตะหัวข่วยตีอย่างยาก
แตก
ไอ้เหี้ย
มันทำไมมันแตกง่ายเกินนะช่วงนี้
บวก3มันต้องลุ้นอ่ะ
วันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่ผมใช้อยู่มาแนะนำนั่นก็คือแว่น Ophtus Zero ใส่แล้วสบายตาทำให้ผมเล่นเกมได้นานขึ้นสามารถสั่งซื้อได้ลิงก์ด้านล่างอย่าลืมใช้โค้ด FIFA WaTaFak เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับผมรับส่งคลิปไอเทมในเกมถูกกว่าเติมเองไม่ว่าจะเป็น SVIP หรือว่าแพ็คต่างๆติดต่อร้านเจนันเกมมิ่งสะดวกรวดเร็วทันใจปลอดภัยลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
เนี่ยผมเอาลินเดเลิฟ UP ยืนคู่กับจอห์นนี่เอเว่นปี UP เลยเนี่ย
เก่งเหรอ
ผมว่าเก่งนะลินเดเลิฟนี่แม่งคือร่างเทพของลินเดเลิฟเลยอะเอาจริง
ขนาดนั้นเลยวะ
แต่ปาร์คนี่ผมรู้สึกว่ามันอารมณ์แม่งเหมือนมันคือรุดกุลิตอะ
เหรอ
คือบอลอยู่ไหนปาร์คอยู่นั้นเอาจริง
ปาร์คมันจะเป็นรุดกุลิตได้ไงวะปาร์คมันก็ต้องเป็นปาร์คดิ
มันวิ่งผ่านทั้งสนามเลยจานเอ้ย
ขนาดนั้นเลยวะ
โอ้ มังผมจะหลอกทำไมอะ
<laughs> หลอกกูซื้อต่อปะเนี่ยมึงวางขายปะเนี่ย
วางขายห้าอะไรผมก็ซื้อก็มาเหมือนกัน 20,000 M มันมีคนขายพวกหนึ่ง
เฮ้ยมึงปั่นราคาแล้วเปล่าเนี่ยปั่นราคาให้โดนแบนนะเว้ย
ขายอะไรปั่นนะนอนปั่นกระเจียวเล่นอยู่บ้านเนี่ยมีประโยชน์กว่า
มีตรงไหนวะ
ไม่แต่จริงๆจานลองเลยอันนี้ผมแบบแนะนำเลยจานลองดูลองซื้อบวก1มาตีใช้แล้วบวก3มาลินเดเลิฟอ่ะแต่แม่งคือร่างเทพของมันจริงอ่ะ
โอ้ยเหี้ยมันคนละสไตล์ว่ะ
หรือว่ามันเพิ่งมาใหม่ว่ามันเลยแบบมาใหม่อ่ะเดี๋ยวมันก็ปรับกากเหมือนเดิม GM อ่ะรู้กันอยู่
คือทุกวันนี้นักเตะที่มันมีมาก่อนมันปรับให้กากลงจริงๆเหรอวะหรือว่าเราคิดกันไปเองวะคิดว่าไง
ผมว่าเราไม่ได้คิดไปเองเว้ย
ใช่ปะ
อย่างโรนัลโด PTC TT อย่างเงี้ยบวกหนึ่งบางทีเราเจอแม่งก็ยังโหดอยู่เหมือนเดิมอาจจะไม่ได้คิดกันไปเองหรอกไอ้เหี้ยมันก็อาจจะแบบเนี่ยแหละมันอาจจะโหดจริงอ่ะ
เมื่อไหร่เนี่ยเมื่อไหร่
แป๊บนึงดิกำลังเซตตัวอยู่
เฮ้ยคือกะตบเลยอ่ะตบแบบเพี้ยเลยอ่ะ
ไอ้ drink water ก็ดีนะเว้ยเอาจริง
ดีดิคนเราต้อง drink water ให้ครบวันละ7แก้วไอ้เหี้ย
ไม่หมายถึงในเกมอะไร drink water ไหนอ่ะไม่กดอ่ะ
เอารีบอ่ะเมื่อกี้ใครบอกไม่ต้องรีบวะ
โอ้แล้วกลัวถึงได้ช้า
เคยกลัวเหรอ
ไม่เหมือนกลัวไงแสดงพฤติกรรมแบบเหมือนกลัวตอนนี้อีแวนบวก5ได้แล้วครับแล้วก็ลินเดเลิฟบวก5ได้แล้ว แต่ปาร์คบวก5ที่ผมต้องคิดเลยสัตว์บวก4ไม่กล้าขึ้นเลยตอนเนี้ย แม่งบวก3ยังต้องลุ้นไอ้เหี้ย
ผ่อนเกิน
ป่วยตีบวก4แตก5 รอบ
มือไม่ทองไง
ไม่แล้วตีมันไม่ได้ตีแบบ ไอ้นี่นะ ไม่ได้แบบว่าตีแบบว่า ต่อเนื่องนะเว้ยอาจารย์ ผมก็เว้นช่วงนะ แต่แม่งโหไอ้เหี้ยฟาตาติก
อันนี้คือด่าเกมใช่ไหม
ไม่ด่าเกมได้ด่าอาจารย์ปะล่ะได้ปะ
<laughs>
<laughs> ไอ้ปาดเนี่ยแม่งผมยังกดไม่ค่อยชินไงในคีย์บอร์ด โอ้ย
เอา
กดได้บางจังหวะ
โอ้โห
เฮ้ยอะไรทำไมเป็นฟอสเตอร์มัน
โคตรจิตจัด
ไม่ตะคุบบอลวะ
เกิด
ไม่จานเจอบ่อยปะ
ดูดิ ไม่ดู
เจอในแรง รู้อยู่ไม่เวลาจานเจอลูกอย่างเงี้ยในแรงจานร้อนนะ
เจออะไร ร้อนอะไรนี่ฝีมือ รอกดในจังหวะที่แบบว่าไอ้นี้
โอ้เหอหมอยเกินเน็ตเวท
หมอยอะไร
เรานี่ต้องแบบว่าเนี่ยแหละ ตักทีแหละสมัคร ID แบบสมัคร ID ใหม่มาเลยว่าตัวบวก0เนี่ยไม่มีเวลอะ
มาดิ มาดิ กลัว ปล่อยให้ยิงสักลูกหนึ่งปล่อยให้ยิงสักลูกหนึ่ง
รู้จักปาก ไม่ได้ปล่อยหรอกโธ่ก็แล้วมันอ่อน
ไม่ปากว่ะ
แล้วเฮียปาร์คนี่ยืนอยู่ตรงไหนของสนามนะรู้เลยหัวแม่งดำปิด
เฮ้ยของจริงว่ะ
หุ่นมันจะหนาๆไงทรงมันจะหนาๆไง จ่ายล้ำหน้า
ก็รู้ไงก็เลยไม่จ่ายไง อะไรน้องๆอะไรน้องๆการต่อบอลแบบ
โอ้โห ยอจัง
ระดับโลก
เออ
เมื่อกี้ปล่อยให้เดี๋ยวแบบไม่ตื่นเต้น
อ่อนให้กลัวไม่ได้คลิปกลัวไม่ได้คลิปอ่อน
เดี๋ยวแบบ ไม่ เดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวไม่มีกำลังใจเล่น
เราเกน เกนฮอตบวก7หายากไหมตั้งซื้อมา2 วันแล้วโอ้โหผมตั้งมา
อะไรนะ
ตั้งเดือนกว่าคุณผู้ชมรอยคินไป LH อ๋อฮอตบวก7รอยคีนเหรอเอ้ยหาง่ายนึกว่า LH ใช้ LH ดีกว่าคุณผู้ชมรอยคีนอ่ะ ถ้าจะบวก7นะ
จริงเหรอ โม้วะ อะไร เฮ้ย โอ้โห อันนี้เอาเอสเซียงมาเล่นหลังเนี่ยให้มันฟูลมิลานเนี่ย
ล่ะ
โอ้ไม่งั้นนี่ไม่โอ้โห
แต่ผมว่าโอเคนะ ไอโด21 JY นี่ลูกโหม่งแม่งอย่างกากผมบอกเลยจริง
ใช่เหรอ
โหม่ง10ลูกเข้าไปถึง3ลูก จริงกากสัตว์เลยอ่ะ
โอ้งงอู้เกือบ
ดักไว้แล้ว
หนักอะไร หนักอะไร
ดักไว้แล้ว
เฮ้ยได้ไงวะ โอ้ โอ้
โอ้
อะไร
เกือบสวยลูนี่
อะไร
แรงมันเหลือเกิน มันจะตรงกรอบเข้านะนั่นน่ะ
เอ้าก็มันตรงกรอบปะล่ะ ตรงกรอบปะล่ะ
ตายแล้ว
ตรงกรอบปะล่ะเฮ้ยมันเล่นดีขึ้นเนาะ เฮ้ยเอาวะ
เฮ้ยอันนี้ไม่ค่อยได้เล่นจริงๆเลย
เฮ้ยมันเล่นเหรอ
ไม่ค่อยได้เล่นตอน stream นะเล่นแบบหลัง stream หลังไมค์
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เวลาแบบดึกๆเนี้ย
โดนไปหนึ่งทีโอ้เซฟได้ไงวะ โอ้อะไร
อ้าวโกเหนียวอ่ะ
เฮ้ยใครวะโอ้โหไม่ยังด่าอยู่เวลวอเตอร์มันเป็นไบโพล่าวะเนี่ย
โกนะครับไม่ใช่เด็กเก็บบอล จะไม่มันเหนียวได้ไงอาจารย์
นึกว่ากาวตาช้างไอ้เนี่ย จบแล้ว
เปิดลูกนี้มาได้สวยแล้วครับ
โอ้
เด็กเขาเล่นกันอย่างเงี้ย โอ้ไอ้เหี้ยโดแม่งก็ช้าเกินกว่าจะหาช่องไอ้ชิบหาย แต่รู้สึกว่า UP อย่างนี้แจกเยอะนะเอ้ยไม่ใช่ UP ไอ้เนี่ยไอ้อะไรนะไอ้ CP
สวยแล้วครับแล้วก็โยน
เออ
ทั้งกิจกรรมทั้งแลกเชลเลย
เอาโคตรไง
แม่ดึงดูดดีจริงๆ ปกติหาโคตรยาก
โคตร
อันนี้คือเติมแม่งเข้าไปเถอะ
เรียบร้อยโอ้โหโอ้โห
โอ้โหกองหลังครับลูกนี้ กองหลังผมบอกเลยคุณผู้ชม กองหลัง
ไหนบอกโหดด้วย
กองหลังแม่งล้มบอล ดูใครวะไอ้เหี้ยโอ้โหจอนนี่อีแวน
ตีอัดไปสองที
โอ้โห
เข้าชายโครงไปเลยชายโครงไปสองที กระดูกซี่โครงแทบหัก
เป็นเฟอร์ดินานด์นี่นะไม่มีทางบอกเลย
แล้วไม่เอาลงอ่ะ
ไม่จะเอาตัว UP มาให้ดูไงจะไปให้ดูแบบว่าดิสเด็ดของมันมันเป็นยังไง
สรุปนี่มึงจะอวยหรือว่าจะด่านะ
ไม่ถ้ามันเล่นดีก็อวยเล่นไม่ดีก็ด่า
แบบนั้นเลยเปิดดิเปิดดิ
อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับ
โอ้ เรียบร้อย
มันส่งให้ใครวะน่ะฟันเดอร์เบก
โอ้ อะไรวะเนี่ยจะกระชากไปข้างหน้าแม่งขึ้นหลังเฉย
โค้ชจานมี5ดาวจานมี5ดาวสักตัวยัง
โอ้ย 5 ดาวเลย
หรือว่ามันทำ โค้ชอ่ะ
ยัง
มันทำยากน่าจะยากนะ
มัน 1% ไหนเปอร์เซ็นต์ออกอ่ะ คน5 ดาวอ่ะ
เหรอ
ไปดูเลยเดี๋ยวเปิดให้ด้วย
โอ้โห
1% อ่ะ
ไอ้เหี้ยถ้าไม่ติดหัวนี่แม่งหลุดเร็วนะ
อ้าวแล้วมันติดไง
ทำไมพี่ถึงเลือกรอยคิน LH แทนที่จะเลือกฮอตครับ ขอข้อแตกต่างคือผมเคยใช้ฮอตมาแล้วครับ
แล้วมันเลือกด้วยแบบสเปคไงเหมือนเลือกเด็กกันแหละ ชอบคนชอบอันไหนก็ชี้อันนั้นเนาะ
อารมณ์นั้นน่ะเนาะ มึงชี้แล้วมึงก็เตรียมตังค์ในกระเป๋าไปให้พอไปถามเขาก่อนก็ได้พี่คนนี้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
ถ้าไม่อายเขานะ ไปเดินสอดส่องสักวันสองวันดูราคาได้ครับ แกล้งฟอร์มแบบว่าไปนั่งแบบซื้อน้ำเปล่าขวดเป็นร้อยในนั้นอ่ะ ไม่ถูกนะ
เป็นไร เออโอ้อะไรอยู่วะเนี่ย
คือจะบอกว่าผมเคยใช้รอยคีนปีฮอตไปแล้วคุณผู้ชมในเนี้ย ผมลองเอามาเทียบ stat ดูคือ LH stat มันดูดี ผมก็เลยเลือกที่จะใช้ LH ผมใช้มาแทบจะทุกปีแล้วรอยคีนโอ้โห
อะไร
โอ้โหเล่นอย่างนี้
เล่นอย่างเงี้ยเนี่ย
นอกเกม
เรียบร้อย เรียบร้อยโอ้แม่งกระโดดข้ามโกแล้วไอ้กองหลังแม่งมาซ้อน
มันเห่อะมันเห่อหมอน
อะไรเห็นปะ
ตอนนี้ เห่อมันเห่อมันเห่อ
ไม่อยากเอาจริงเยอะ งง โอ้ยเชี่ย
พวกเล่นปาดนี่คือดักได้หมดอะบอกเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ เชี่ย เรียบร้อย อะไรปาร์ค
โอ้โหแม่งเอ้ยเฮีย
มาแล้ว เอางง เอางง เอางง
โอ้โหเฮียขยับโกแล้วมันไม่ทันวะ
โอ้ยมีฟิตเนสช็อต
อยู่ไปนอนครับไอซิมทำงาน
ขยับยังไงไม่ทัน
เฮ้ยไม่ถึงไม่ขาดแค่42เอง
<laughs> ความจริงมันต้อง 5 แล้วเมื่อกี้แบบไม่อยากยิงไง
ขยับไม่
กระโดดข้ามโก
ใช่เปล่า
โอ้แก้เกมเลยเหรอ
ต้องแก้ดิได้แก้ผ้าไหม มันจะอุจาดนะ
โอ้วิลล่า
โอ้โหล้นเหลือเกิน
โอ้ม้วนโชว์ไปหนึ่งที
โอ้โหจ่ายบอลอย่างนี้โคตรเปลืองค่าน้ำไอ้เหี้ย
ใช่
แม่ง รู้หมดนะเนาะ จะส่งไปไหนอ่ะเปิดโปรวะ ฮะ
คนมันเทพไง รู้จักเทพปะเนี่ย
เปิดโปร จานเอาเบคไปเล่น RDM เหรอ
เล่นไหนก็ได้หมดอะคนเทพอะนี่เอาเอสเซียงมิล่ามันเซนเซอร์เนี่ยให้มันฟูมิลานเฉยๆเนี่ย
โอ้ เออ ตอนนี้คือทำฟูมิลานอยู่
ไม่ทำมันมีพอดีมันได้ฟูมิลานพอดีก็เลยเอาจับวางให้มันแบบเท่ๆ
แต่ผมเห็นเวลาจานทำคลิปแบบผมไปดูแบบ stream ของจานสดๆโอ้โหกว่าจะได้คลิปหนึ่งนี่ก็นานเนาะ
ไอ้เหี้ยโอ้โห
นั่นต้องเคลียร์นักเตะแบบ
ทำกันเป็นชาติ
ไม่นักเตะจานมันแบบพวกบวกแปดมันเยอะด้วยนะที่จานไม่ได้ขายอะ
เออ มันลำบาก
เก็ บไว้ทำอะไรแบบเอาไว้สลับเล่นเหรออะไร
เอาไว้โชว์ไง
โอ้โหมีพื้นที่ว่างเลยครับพร้อมที่จะเปิด
แล้ว เวลาแบบว่า ไอเนี้ยมันลำบากไหม
ลำบากชีวิตคนเรามันก็ต้องลำบากมั้งนี่คนเรามันจะไปสบายตลอดได้ไงวะ
แม่งเติมกิจกรรม10,000คลิปประมาณ3 ชั่วโมง
<laughs>
จริงๆ
ไม่ก็เลยไม่อยากเติมเยอะไงเพราะเติมน้อยเด็กน้อยก็แบบว่าโอ้จานแม่งไก่เกินเลย โอ้อะไรวะเนี่ย
แต่แพ็คเงินจานจัดไปยัง
ยังเลยดีวะ
อุ้ยแจ่มเลยแจ่มเลยแหละ
งงว่ะ
ไอ้
งงว่ะ
30
โอ้โหมันเก่งเกินคนอะไรวะ
ถ้าเงินเพียวๆก็ประมาณ 43,000 M อาจารย์ ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าผมเอาไอ้500ที่ไปเปิดกิจกรรม มากดให้หมดน่าจะทะลุ60,000เพราะมันได้อีกประมาณ2กล่อง
อะไรโดดยังไม่ถึงเลยมาร์ค มึงอือไปเรื่อย
ไม่ บอกไอ้แพ็คเงินนั้นน่ะมันแบบต่ำๆ 200M เลยนะ
เหรอ
เออ 90M ไม่มีนะ 90M จะมีไอ้กล่องไอ้เนี่ยไอ้กล่อง 25,000 ข่วยทำไมมันจ่ายบอลกันอย่างนี้วะไอ้เหี้ยทีมกูเนี่ย
มาเลย
เนี่ยเหี้ยต่อเลยได้ไปหาช่องดีเกิดไอ้ส้นตีนเนี่ย
โคตรดีอะ
เอาขาแม่งทิ้ง
อะไรล่ะอะไรล่ะ ปาดหน้าเค้กไปสักหนึ่งทีอะไหนบอกกันได้ไงปาดหน้าเค้กไง
เอาจริงนะรอบหน้า
<laughs>
ไม่เล่นแล้วนะ2ตัว สวัสดีท่านมาทางจานสวัสดีครับ จานไหนจานชามอ่ะเนาะ สวัสดีจงสวัสดีจานมึงจะบ้าหรือเปล่าไอ้ห่าเป็นโคเพนไหนสวัสดีจาน
เขาแบบทักทายเฉยๆมันอะไรนะเขาอุตส่าห์บัดดี
โอ้โห
โวยวายทำไมอ่ะเขาเป็น
เอาผมหยอกเล่นกับคนดูไม่ได้ไงล่ะ
ไม่ได้ไงเขาเป็นผู้สนับสนุนหลักไง
โอ้โหเรานี่ต้องพัฒนาฝีมือเนี่ยโดนผมยิงไป2ลูก
โอ้โหกูไม่แคร์เกมรับโดนยิงเมื่อไหร่ยิงมากกว่า 4-5 เท่าเข้าใจปะฟุตบอลเกมรับอ่ะไอ้เหี้ยน่าเบื่อ
お願い。